วันนี้นะคะพาวายุมาตะลุยนอกบ้านด้วย ก่อนหน้านี้เวลาพาออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะทุกๆคนวายุก็จะร้องก็จะกรี๊ดก็จะไม่เข้าหาใครเลยรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่แบบ น่าตื่นตกใจแปลกประหลาดสำหรับเขานะคะหลังๆดู เจอเพื่อนเจอฝูงเข้าไปหาแล้วนะคะแล้วเล่นเลย ล่าล่าแม่จับได้ แม่จับ ช่วงนี้เด็กชาย Tara คนพี่นะคะเข้าโรงเรียนแล้วก็เลยต้องไปโรงเรียนจะต้อง แยกกับคุณน้องนิดนึงนะคะแต่ไปโรงเรียนใช่ไหมครับลูก
ชอบไหมครับ เพื่อนเยอะไหมครับ
อยากดูที
อยากอะไรนะครับ
อยากดูทีค่ะ
อยากดูเลยนะลูก
อยากดูที
อยากดูซิป ซิปเหรอ
ชิป ซิป อยากดูลิฟ
คืออะไรลูก
ตาเหลดูทีวีตาเหลทั้งบ้านเลยบ้านนี้
<laughs> ดูตรงๆลูก เฮ้ยเหล่แก้ว ดูตรงๆเอ๊ะเนี่ยไม่เอาอย่าตาเหล่ลูกเสียบุคลิกหมด
โอเค วันนี้เดี๋ยวแม่จะพาน้องวายุออกไปข้างนอกกับแม่ด้วย
โอเคไหมครับ
น้องวายุอยู่ไหน
น้องวายุนอนอยู่ น้องวายุไปเล่นเปียโน
เดินไปโนที่ไหน
ที่แม่ทำงานอยู่ลูก ตาเหล่แก้ว สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะพาวายุมาตะลุยนอกบ้านด้วย เพราะว่าเด็กชายวายุเนี่ยนะคะตอนเขาเกิดเนี่ยนะคะเขาเกิดช่วงโควิดที่เราไม่อยากพาเขาออกไปไหน ดังนั้นก่อนหน้านี้เวลาพาออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะทุกๆคนวายุก็จะร้องก็จะกรี๊ดก็จะไม่เข้าหาใครเลยรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่แบบ น่าตื่นตกใจแปลกประหลาดสำหรับเขานะคะช่วงนี้ก็เลยแบบว่าวันไหนว่างเนี่ยก็จะพาเขาออกมานอกบ้าน แล้วก็จะได้เจอคนแรกๆก็ยังไม่ชินหลังๆดูสิ หลังๆดู เจอเพื่อนเจอฝูงเข้าไปหาแล้วนะคะแล้วก็เวลาเจอใครก็อ่ะสวัสดีเริ่มเป็นเริ่มยิ้มเริ่มหัวเราะแล้วก็เริ่มชิน ก็เลยจะฝึกเขาบ่อยๆวันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะว่าวายุอยู่นอกบ้านมาตะลุยให้ชินเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอ้โหโอ้โหดูเขา เมื่อก่อนเวลาเจอคนอื่นเจอเด็กๆเนี่ยไม่เข้าหาเลยนะ นี่เดินมาหาสาวเฉยเลย วายุเดินมาหาสาวเฉยเลย สวัสดีครับยังอะลูก เดินทั่วเลยนะคะ โอ้โห <laughs> โอเคก็หลายๆคนทำแบบนี้ก็ได้นะคะบางทีบางคนก็จะแบบห่วงลูกกันเนาะทีนี้พอเดี๋ยวเขาเข้าโรงเรียนอ่ะเขาก็จะไม่ชินตอนนี้ผู้ก็เลยมาฝึกให้แบบให้เขาชินกับการว้ายออกนอกบ้านไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกเองลุกเองลุกเองไม่เป็นไรครับแข็งแรงลุกเองฮึบ ไม่เจ็บไม่เจ็บ ลุกเองเลยลูก เก่งมาก ว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนจะได้รู้ว่าสังคมเป็นยังไง อ่ะลุกขึ้นมา อึ๊บเก่งมากครับลูก ดูสิคุยกับสาวเลือกคุยกับสาว โอ้ยสาวไปแล้วอะ สาวไปแล้ว สาวไปแล้วทำไงดีเอ้า สาวไปไหนสาวกลับแล้วลูกสาวหายไปแล้วทางไหนสาวไปทางไหน เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 โอเคนี่ก็สบายใจละลองเล่นเปียโนไหม ไหนลองเล่นเปียโนให้แม่ดูซิ เล่นเลย แม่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  เพชรจากกุยปาจีปาจ้าปาจ้าล่ะเพชรจากเก้า เพชรจาก ฮาว
จ้าจ้าจ้า
ฮาเป ฮาเจกะฮา
ร้องให้ตรงคีย์ลูกหน่อย ร้องให้ตรงคีย์ลูกหน่อย
พาจาปากุย โอเค
โอเคจบเพลง ฝากติดตามด้วยค่ะ
เมื่อเริ่มชินกับผู้คนนะคะก็เริ่มซนแล้ว มาไปไหม ไปลงมา ลง ลงมา ลงมา ไปเปล่า ไปก็ลงมาสิ ไปก็ลงมา มีแววไหม มีแววโอ้ใส่อารมณ์ด้วยโอ้โห โอ้โห ไปสิไปเดินดูพี่โดเรมอนนู่นไปอ่ะไปเอามือออก ไปลงมาให้พี่เกมอุ้ม เอามือออกก่อนโอเค อุ้ย คนไหนแม่ คนไหนแม่ไม่ใช่ คนไหนแม่ ฝั่งนู้นหรือเปล่าลูก ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่แม่ ไหนไปชี้ที่แม่อยู่ไหนแม่อยู่รูปไหน รูปไหนของแม่ คนไหนคือคุณแม่ เจอไหมไม่ใช่เดี๋ยวแม่จะไปอยู่ในนั้นได้ไงอะลูก ไปไหนไปไหน อ๋อ ไซอิ๋ว ไปไหนยังไม่กลับ แม่ทำงานก่อน แม่ยังไม่ได้ทำงานเลยเดี๋ยวค่อยกลับแป๊บนึงอยากกลับบ้านแล้วเหรอ อยากกลับบ้านแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวแม่ทำงานแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับกันนะ โอเคเข้าใจรู้เรื่อง เข้าใจมาไฮไฟยัง เข้าใจมาไฮไฟกับแม่หน่อย มาเร็วมาถอยมานี่ไฮไฟ วิ่งเล่นจนเหนื่อยท่าทางจะหมดฤทธิ์นะคะ เราก็จะอาศัยมุมใดมุมหนึ่ง เป็นที่นอน มัมมัมเหรอ มัมมัม เหรอ มัมมัมนมโอเคกินเลยแม่ไม่เอา ง่วงก็นอนเดี๋ยวเสร็จงานแล้วแม่มาปลุกแม่จะเข้ารายการละ โอเคเดี๋ยวเจอกัน สู้ตายไหม สู้ๆเนาะ โอเค เกาหัวตัวเองอีก แม่เป็นจระเข้แล้ว แม่เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะคะเดินออกมาในห้องหาลูกไม่เจอเอ้า ครับ กลับบ้านยังไปยัง ไปไหม กลับบ้านยังโอเคกลับบ้านโอเคเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะฮะบ๊ายบาย กลับบ้านเนาะ ไปไหม ไป ชี้เร็วไปไหนไปทางไหน ไปทางไหน กลับมาถึงบ้านก็กินข้าว
อ้าวอะไรอ่ะ
วันหลังเอาไปเที่ยวกับแม่ใหม่นะครับ โอเคไหม วันหลังไปวิ่งเล่นกับแม่ใหม่เล่นเปียโนไหมตุ้งตุงตุ้งตุงตุ้งตุง นะ ไปเที่ยวไหม ไว้ไปกันใหม่นะ โอเคถ้างั้นบ๊ายบายก่อน ถ้างั้นบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน high five high five จุ๊บจุ๊บ โอเคบ๊ายบายครับติดตามกันใหม่นะคะ งาม วันนี้จำแม่ได้แล้ว วันนี้ให้แม่อุ้มแล้วจำแม่ได้แล้ว ว้าว โอ้ เอาไหม
ถ่ายไหนชี้ไหนไปไหน
ไหนไฟกับพ่อใหม่ก่อนเร็วไฟกับพ่อใหม่ก่อนเร็ว ไฟก่อนเร็วไฟไฟ ไฟกัน ไฟ จุ๊บก่อนจุ๊บพ่อทีนึงจุ๊บพ่อทีนึง
อืม